สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะปลูกดอก นี่ อินถวา ดอกพุดอินถวา พุดกุหลาบจ้ะ สี่กิ่งนะทุกคน อันนี้เล็กชำเอง มันออกดอกไปแล้ว เราจะเอาลงดินแล้วค่ะ ถ้าเอาไว้ในกระถางดินมันน้อย มันไม่ค่อยโตนะ เอาลงดิน ชำง่ายมากค่ะ ก็ไปเด็ดกิ่งมาเลย สามกิ่งนะผู้ชม อันนี้มันเป็นกิ่งคู่ เนี่ย มันแตกยอดแล้วนะคะ ก็จะปลูกลงยางรถยนต์ ดอกไม้แบบ เป็นดอกไม้ที่หอมสวยแล้วก็บูชาพระได้ด้วยค่ะ เนี่ย มะนาว ช่วงนี้มะนาวแพงมาก อันนี้มันร่วงเองจนเหี่ยวละ เอาไว้นี่แหละให้เป็นปุ๋ยเนาะ เผื่อมันงอก วันนี้เลยก็ตอนมะนาว น่าจะหกกิ่งนะคะ มะนาวที่เราตอนเองมันภูมิใจกว่าที่เราไปซื้อมาอีก เราก็ใส่ เศษพวก กาบมะพร้าว ขุยมะพร้าวอะไรต่างๆลงไป อย่าให้น้ำแห้งนะคะ อินทวาชอบน้ำ ชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะ ปลูกง่ายมากค่ะ ไม่นานก็ออกดอก แค่ยอด พอมียอดออกมาเนี่ยก็จะออกดอกตูมออกมาเลย เนี่ย ดอกตูมเล็กๆนะคะท่านผู้ชม ดินดีมากเลยนะเนี่ย เห็นไหม ดินพวกนี้มันจะมีเปลือกถั่วด้วยนะคะ เห็นไหม เนี่ยเยอะมากเลย พี่เล็กเอาถั่วลิสงมา เนี่ยค่ะ ตอนนั้นอะที่ปลูกผักกาดอะ จริงๆการปลูกและบำรุงต้นไม้ คือมันจะมีดินเนาะ มีดิน มีปุ๋ยดินดีนะคะ ดินร่วนซุยดินดี ปุ๋ยดี รดน้ำ แล้วก็มีแสงแดดนะ แล้ว ถ้าอยากให้สวยทุกอย่างเลยนะคะ เอาใจใส่ทุกคน เอาใจใส่ หลายคนถามเล็กมาเยอะนะคะ ปลูกอะไรก็ไม่งามอะไรแบบเนี้ย กุหลาบบ้าง ผักบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีหลายๆปัจจัยที่เล็กพูดนั่นแหละ ดินต้องดี ดินก็คือต้องปรุงนะทุกคน ไม่ใช่แบบดินอย่างเดียวเลย มันต้องมีอินทรีย์วัตถุด้วย นะคะ ดินอย่างเดียวธาตุอาหารมันหมด ไม่มีอินทรีย์วัตถุ ไม่มีอากาศ ไม่มีน้ำ มันก็ไม่สวยนะทุกคน รดน้ำ ปลูกต้นไม้รดน้ำอย่างเดียวเลยก็ไม่สวยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแร่ธาตุอาหาร มันไม่มีปุ๋ย เนี่ย พวกนี้ที่เราเอามาเนี่ย เดี๋ยวมันย่อย มันจะย่อยนะคะ มันจะย่อยลงไปเอง ถ้าอยากให้ย่อยเร็วก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มารดนะ มันช่วยย่อยไว แล้วก็ ถ้าใครมีจุลินทรีย์จอปลวกยิ่งไวค่ะท่านผู้ชม เนาะ แล้วก็เอาน้ำซาวข้าวมารด หลายๆอย่าง ใช้หลายๆอย่าง เนี่ยค่ะ ลดลงไปเลย นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ให้มันย่อย มันช่วยย่อยไว มันย่อยสลายแบบพวกฟางข้าวอะไรอย่างนี้ด้วยนะทุกคน นี่ แล้วก็รดน้ำ สวยค่ะ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวพอโตขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเล็กจะมาถ่ายให้ดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ ถ้าใครมีแกลบยิ่งดีเลยเอามาใส่ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ อย่าลืมรดน้ำมีแดดนะ แล้วก็ต้นไม้อย่าปล่อยให้มันแห้งเฉานะคะ มันชะงักการเติบโตเลยแหละ แล้วบางทีมันอาจจะตายได้นะ นี่ อย่าลืมนะคะทุกคน บางคนอาจจะไม่รู้ว่า ดอกพุดอินถวาเนี่ยค่ะ มันชำได้ มันง่ายมากเลยค่ะ ชำได้สองแบบเลย คือชำในดินรดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชำน้ำ ชำน้ำก็ได้ ชำในดินก็ได้นะคะ เหมือนมะนาวนั่นแหละ ไม่ยากค่ะทุกคน แล้วก็จะตอนก็ได้นะ เป็นวิธีการขยาย อันนี้เล็กทำมาเนี่ยหลายต้นแล้วนะ ต้นข้างนอกใส่กระถางไว้นะคะ สูงแล้วด้วย สูงแล้ว รดน้ำลงไปค่ะ ชุ่มๆ บางคนคิดว่ารดน้ำนิดหน่อยชุ่มด้านบนแล้วมันพอ ไม่ใช่นะ ลองเอานิ้วจิ้มดู หรือว่าเป็นไม้ลูกชิ้นก็ได้จิ้มลงไป มันไม่เปียกนะคะทุกคน นี่ น้ำมันจะค่อยๆซึมลงไป โดยเฉพาะดินตรงไหนแน่นๆน่ะ อ๋อ ต้องรดเยอะๆนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า ปลูกพุดอินถวากันนะคะ ปลูกไปกับเล็กสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมไปปลูกต้นไม้นะคะ สวัสดีจ้า